เขาเครียดและกลัวการสูญเสียคุณที่สุด เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่เครียดแล้วก็กลัวการสูญเสียคุณที่สุดนะคะ เขาคือใคร ใครที่กลัวการสูญเสียคุณมากที่สุดขอไพ่บอกที ควีนถือดาบคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก พลังงานชัดเจนมากๆนะคะ คนที่รักคุณรักมากๆ รักคุณเพียงคนเดียวนะคะ เด็ดขาด กล้าตัดสินใจ มีความเป็นผู้นำ มีความยุติธรรม มีความชัดเจน ความรักระหว่างคุณกับเขาไม่เคยเป็นความลับนะคะ เป็นความชัดเจนแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงมากๆนะคะ มั่นใจได้ในความรักที่เขามีให้กับคุณ ไม่เคยรู้สึกเหมือนกับลังเลสงสัยหวั่นไหวในความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเลย เป็นความรักที่พร้อมจะให้ ให้แบบจริงใจ ให้แบบเต็มที่ ให้แบบชัดเจนเลยนั่นเอง เขาคือคนที่รักคุณมากๆ ทั้งรักทั้งกลัว กลัวที่จะสูญเสียคุณไป กลัวที่จะไม่มีคุณอยู่เคียงข้างเขา กลัวทุกอย่างนะคะ ทั้งกลัวโดนบอกเลิก ทั้งกลัวการจากลาแบบมีชีวิต แล้วก็จากลาแบบตลอดกาลก็ยิ่งกลัวนั่นเองนะคะ